นี่ย่าก็เจียวไข่ไปให้เด็กๆนะคะทุกคน แล้วก็มีต้มจืดหน่อไม้ ไก่ ไปให้ซดน้ำนิดหน่อย ย่าก็ทอดทีเดียวให้ได้สอง สองกล่องนะ เดี๋ยวก็จะตักแบ่งสำหรับสองพี่น้อง ข้าวข้าวหกแม่กู เกือบไป เกือบไม่ได้กินดี นี่เป็นของหมวยนะคะ ไข่สองฟอง เพราะว่ากินเช้ากลางวันนะคะ โปะลงไปเลย มองไม่เห็นข้าวเลยค่ะ ส่วนของเด็กสองคนนั่นก็ สองคนสามฟอง เพราะว่ากินมื้อเดียวเนาะ มื้อเดียวมื้อกลางวัน ตอนเช้าก็ให้เขาจัดการกันไปเอา ส่วนอันนี้ก็ของย่านะคะ ไข่สองฟองเหมือนกัน เพราะว่า กินกลางวันด้วยเนาะ เช้ากลางวันนะคะ พิเศษหน่อยก็คือย่าใส่พริกไปด้วย ส่วนของย่านี่จะไม่ได้ใส่กล่องมันของเด็กๆเนาะ ย่าจะใส่ถุงไป จะได้กล่องเปลืองกล่องค่ะ เอาพอให้ไปกินข้าวกับไข่เจียวไม่ติดคอพอนะคะ ย่าก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ทำไป ไม่สนใจว่าเขาจะเป็นลูกเราหรือเปล่า หลานเราหรือเปล่า ถ้าไปด้วยกันก็ต้องเสมอภาคกันนะคะ เดี๋ยวย่ากับหมวยก็จะตักไปด้วยกัน อันนี้เหลือหน่อยนึงก็จะเอาไว้ให้ลูกชายลูกสะใภ้หน่อย มีตับไก่อยู่หน่อยเดี๋ยวจะอุ่น แล้วก็เอาตับไก่ใส่ให้เขา เพราะว่ามันจะดูไม่ดีเนาะ เราก็คิดไป ดูเขาจะคิดเหมือนเราเปล่า แต่เราก็กังวล โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาทำคลิปให้ดูใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ข้าวไข่เจียวของย่าก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นของย่านะเนี่ย ย่าก็จะห่อใส่ถุงนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองกล่องนะคะ กล่องใบหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ตกหลายบาท โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ